ใช้ครึ่งโลเลยล่ะ จะต้องแบบจับถ่ายด้วยด้วยนี้ด้วยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ ไม่ได้
ตอนแรก
นะ
ปีกไก่ครับเป็นเลิก
ปลาปีกไก่มันเข้าเนี่ยแสดงว่ามันจะอาจจะมีปลาแดงอยู่ใกล้ๆ
ครับ นี่ครับเข้ามุมปาก มุมปาก นี่ครับ
กินตรงนี้เว้ย อ่ะผ้าห่อเลย แล้ว
ยก
ยกเลยครับไม่เหลือครับ
ยกเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ อ้าวเดิน
โอ้ไม่ขึ้นนะ โอ้โห จาน จานตีเข้าไปตรงนี้ เอาไว้
จะหม้ออ่ะ
ต่อต่อใช่ไหม
ฮะ
ต่อหนึ่งต่อใช่ไหม
เออตกกันไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่
ไอ้ควายมาแล้วเจ็ดคนเนี่ย
เยอะเกิน
เจ็ดแปดคนเนี่ย ถ้าลงสักสิบกว่าคนนี่ก็โอ้โหไม่ต้องตีกันแล้ว
เอาเบ็ดคนละคันไง
เอออย่างนั้นก็ได้
<laughs>
แล้วน้ำไปทางเดียวด้วยนะไปเลย ยาก แต่คนตกปลามรู้
พี่พี่ขึ้นเลยเดี๋ยวผมส่งให้
ไม่มา ไม่เอานี่ไง
ฮะ
มันรู้ลง
อ่าไม่มาพี่เสือเขาไปรอแล้วไง
บางคนเขาก็ลงมา เอาลงแบบตกปลาแบบมาพักผ่อนนะมี
ใช่
มีได้ไม่ได้ไม่สนใจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ใช้โล ใช้ใช้ครึ่งโลเลยล่ะ โอ้โห
มาแล้วตัวนี้ยังใหญ่
บอกว่าให้ถ่าย
ยังใหญ่ ยังใหญ่มางี้มางี้
บอกให้ถ่าย
โอ้ทุกคนตัวนี้
ไซโลอ่ะไซครึ่งโลอ่ะ
ตัวนี้น่าจะเจ็ดแปดขีดครับเนี่ยตัวนี้
โอ้โห
อุ้ย
เดี๋ยวตัวนี้จะต้องแบบจับถ่ายด้วยด้วยนี้ด้วยครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะ
ใหญ่มาก โอ้โห
เพื่อนๆเดี๋ยว
ไอ้ที่มันขึ้นน้ำอยู่เมื่อกี้เลยครับเนี่ย
อ่า
เอาหมดพี่ทอดกรอบ
มันสับคันลงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ตัวแค่นี้นะครับกินคันวืดลงไปเลยนะ
เออ ดูเพื่อนๆดูครับแหม
เนี่ยทะลุทะลุครับทะลุเบ็ดอะ ไส้แตกอะ
คือ ไอเนี่ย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 ไอตัวอันนี้สังกวาดูปีปีไก่
สังกวาสสังกวาส
สังกวาดหลังเขียวคือ จะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยตัวตัวแค่นี้นะครับเนี่ยแต่มันมันกินแรงมาก
กินเลงกินเลง
กินยังกับปลาแดงอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันเหมือนโฉบอะพี่
อ่าโฉบแล้วก็วิ่งเลยนะ
เหมือนโฉบอะ
แรงแรงโอเค
หมายแต้มครับทุกคน
ปลาแดงมีคนตกกุ้ง เอาวุ้ย
หมายแต้มหนึ่งครับแต้มสอง อืม หลุดพอดี นี่
นี่ครับเพื่อนๆสวยงามครับสวยงามเยี่ยมยุดเลยเอาไว้
ครับสวยงามครับผม แต้มสอง
มันก็กินหน้านี้จริง
อยากวัดไม่ใช่อะไร ขยับไม่ได้เลยวัดอย่างเดียววันนี้
อุ้ย แล้ว
ครับ
ตกปลาแดง
<laughs>
ต้องได้เหรอ เมื่อก่อนเราตกมามาเดี๋ยวก็ตามไปเรื่องมันตกปลาแดงโคตรบ่อยรอบปลาแดงมันตกเกิน บอกเขาละเดี๋ยวเจ้า
อยู่ไหม
ไม่อยู่ ป่าน้อยหรือไงวะ
น่าจะใช่นะ นะว่านะ ไม่เหลือ เข้ายาก
แหมมึงสาบร้านนี้สวยจริงๆว่ะ
สวยมากไม่ใช่สวยธรรมดาแต่ เขาไม่เอาเปรียบลูกค้าไม่เอาแดง เวลาโน้นมา ขาวก็คือขาวจริงอะดูดิ แล้วขาวโม่ ขาวขาว
แม่งอีกอีกร้านหนึ่งแม่งแดงแป๊ดเลยเห็นไหม
ร้านแม่งแมลงสาบขาวมึงจับแมลงสาบแดงมาขายอ่า กดตัว กดตัว ถูกไหม อยู่ไหม
ปีกไก่หรือเปล่าวะเนี่ย
ไก่ แน่นอน
ไม่อยู่
ปลาปีกไก่อยู่นี่
โอ้ไว้ตัวนึงครับนี่
โอ้ที่ขึ้นอ่ะ โอ้เข้าหัวเสือเนี่ย ดูจากการตีน้ำเนี่ยเป็นกิโลอ่ะเกือบกิโลอ่ะ
นะ
นะ
อาจารย์ตีลงไปตรงนี้แต่เกี้ยตรงไหน
นี่ตรงที่ชี้มือเนี่ย
นี่เหรอ
ครับ มันอยู่ที่จังหวะ
อืม โอ้ยสองตัวป่ะเนี่ยยกดิ
เดี๋ยว
ทำไมมันแรงจังอะ
ทำไมมันแรงจังอ่ะ
โฉบ
สองเออจริงด้วย
ครับ โฉบโฉบ
ไหนผมผมกะสวิงเลยนะเมื่อกี้นี้
ผมอาจารย์ไม่ได้เลย อืม
บอกแล้วเราสามคนมามันมีแห้วอยู่แล้ว
อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์มันกลืนอย่างนี้ตายทุกตัวนะปล่อยไม่ได้เลยนะ
เออประมาณนะปลาแดงนะ
ปล่อยไม่ได้นะ เอาปลาแดงนี่แหละ
ดูดูปาก
ปลาแดงก็ปล่อยไม่ได้
เนี่ยเพื่อนๆดู
อืม
แมลงสาบขาวชัดเจนนะเพื่อนๆนะ
อ่า
เนี่ยครับดูครับเนี่ย
โอเค อ่าปลาเสืออู้ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือเอาไหมพี่ตัวใหญ่นะ พี่เสือเอาปลาเสือไหมไปไหนแล้วเอาเอาเอามานี่
ระวังเบ็ด
อ่า
ปลาเสือปลาเสือตัวใหญ่อะเนื้อ
มันเยอะมากมันไม่ดราม่านะทุกคนเพราะมันเยอะมากปลาเสือที่นี่ตัวใหญ่
ปลาเสือถ้ามันตัวใหญ่อะมีเนื้อ
แมวปลาเริ่มมาแล้วนะ แมลงสาบที่นี่ไม่ รอว่าขาดเสร็จแล้ว กับหมอนตอนเนี้ย
มันมันมันลงไม่ได้แล้วอาจารย์เขาทำเป็นระฆังคว่ำ เขาทำเขาทำเป็นแพอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลย
ล้อเก่า ล้อเก่า
ไม่เขาเห็นว่าจะทำทั้งหมดนะ ครับ
เก่า
ใช่ เขาจะทำทั้งหมดเลย
หาพวกตกปลา
ไม่ไม่รู้อะแต่ว่าเห็นเขาจะได้ได้ข่าวว่าจะทำอยู่ ถูกไหมแมว
ถูกต้อง โอ้
เราก็เปลี่ยนเป็นกูดวิวจ้ะ หาเรือมา แล้ว ซื้อไอ้นี่สักตัวเดี๋ยวค่อยหาตังค์ซื้อ รวมตัวกันซื้อไหมล่ะ มอเตอร์ไซค์
โอ้มาแล้วครับกุ้ง กุ้งแน่นอน
ต้องถึงมือพี่ใช่ไหม
กุ้งโอ้สวยงาม
พี่ใช่ไหม
พี่เสือ
ต้องถึงมือพี่ใช่ไหม
เจ้าของไม่อยู่เอาเลย
เจ้าของยืนมองอยู่
เจ้าของเจ้าของไม่เห็นนะไม่เห็นเอาเลย
<laughs>
ต้องถึงมือพี่ใช่ไหม
เออสวยงาม
เอาสะพายให้เขาไม่คือ
ตกให้น้องมัน
อัดใจ
อืมมาตัวสวย ยก
ยกเลยครับไม่เหลือครับ
ยกเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ อ้าวเดินหนีกล้องทำไม
ไม่
โอ้นี่
เดินเดินในนี้ก่อนเดินเดินเดินให้หลบนี้ก่อน
อ่าโอเค สวยครับ ไม่อยู่ปลาน้อยกิน ปีกไก่ว่าแล้วเอาปีกไก่ก็เอา
เอาดิ
โอ้ นี่ ปีกไก่มาแล้ววันนี้มาตกปลาปีกไก่ได้ไงวะเนี่ย
ด้วยใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย เยี่ยม
อ่ะ
เดี๋ยว
มาอีกตัวหนึ่งครับนี่
โอ้โหมันกินตรงนี้เว้ย มันกินตรงนี้จริงๆเหรอแม่ เอา
สวยงาม
เพื่อน
อีกหนึ่งแต้มครับ อืม สวยงามครับ
เริ่มกินแล้วน้องแมวเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว เริ่มกินแล้ว ตรงเนี้ยติดไหมน้องแมวตรงนี้ติดไหม
ไม่ติด สักตัวเดียวไม่ติดหรอก ก็ที่ติดพี่ก็ดึงมาแล้วไง ของผมอ่ะ
ของเราติดนี้เมื่อวานนะ เมื่อวาน อืมแมว
ปีกไก่ปีกไก่
โอ้โหผักก็ไม่ยอมไปนะ สวย นั่นแหละ สวยงาม ปลาอะไร
อือหือสูบ
ไม่ตีมันก็ไม่กิน ทอดให้ขี้แตก
ตัดเงี้ยงก่อนพี่จะทิมถุง นะพี่นะพี่
เดี๋ยวพี่ตัดเองเดี๋ยวพี่ตัด นะ ขึ้นตรงไหนจ๊ะ ยี่ บริกี น้ำป่ะ
สงสัยให้วัดด้วยก่อน อ่า
อยู่นี่นะ
นี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
น่าจะมีไซส์ด้วย
นี่มาแล้วครับมาแล้ว
ไซส์น่าจะมีไซส์ไซส์น้อยๆ
อืมนี่แหละกำลังแกงป่าเลย
ไซส์น้อยๆ
อืม มาอีกแต้มหนึ่งครับนี่
ตกเป็นเหมือนกันปลาแดง กินมิดอ่ะ กินมิดดิ่งอ่ะ
สวยงาม สวยงาม
แมวมาแล้วแมวมาแล้ว แมวมาแล้ว แมวมาแล้ว แมวมาแล้วนี่ไงมันกินหลุมเดิมเห็นไหม มันหลุมไหนที่เคยกินมันก็จะกินหลุมนั้น
โอ้ยโอ้ มาแล้วมาแล้ว สวยงามครับเพื่อนๆครับ
อย่างเรื่องเรื่องเรื่องผมเอาเลยตรงเนี้ย
มาว่ะ
อันนี้
<laughs>
อ่า
เออเอาเอาสังกวาด
มา เอาเพราะว่าธรรมะ
<laughs> โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ สังกวาดวัง
วาดใหญ่ด้วย
พี่วังมันทิ่ม
ว่าธรรมดานะไม่หวังแต่มันตัวใหญ่
นี่
นี่แหละ อาจารย์เอาผ้าผ้าห่อเลย แถว แกงได้นะสังกวาดอร่อยอยู่นะ
แกงได้ครับ